เป่าเป่าคาถาก่อน เพียงหมานหมาน <laughs> หมานหมานครับหมานเป่าคาถาแล้วหมานแท้มาเนี่ย โอ้เบิ่งตัวปลาครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับ กับมอสพาลุย มื้อนี้จะพามาใส่เบ็ดครับ นี่เบ็ด มีอยู่ยี่สิบหกหลังกับเหยื่อเขียดครับ นี่แหละครับหม่องใส่ก็สิประมาณนี้แหละครับ เป็น เป็นนาน้ำท่วม นาเกี่ยวแล้วแน่ นาที่ว่าเขาย่ำไม่แน่ กะเดี๋ยวเฮาสิไปลุ้นนำกันเลยครับว่า ผมสิได้โตบ่มื้อนี้ ครับผม กะเดี๋ยวผมพาไปใส่ครับ ไปครับผม นี่แหละพี่น้องขั้นแรก เป็นตาคืออยู่ดอกครับ ขั้นแรกแหกหมาน เป่าเป่าคาถาก่อน เพียง หมานหมาน <laughs> หมานหมานครับหมานเป่าคาถาแล้วหมานแท้มาเนี่ย หมานแท้หมานแท้ เป่าคาถาพร้อมดีดเอื้อนตาพร้อมไปพี่น้องเบื้องหลังต่อไปครับ โอ้ทางกระขามยากวะเนี่ย ทางน้ำขาด ลงได้บ่ล่ะ เอาได้อยู่ครับได้อยู่ นี่แหละครับ มัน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 เพื่อนว่ามันมัน โอ้มีปลาเข็ง ปลาเข็งนี่ใส่ก่อนปลาคอแล้วบ่ดิ ตีน้ำพร้อมตีน้ำพร้อม ไปครับผม แหวกน้ำออกจักน้อย ฝนห้ำหัวเลยป๋า มันคือมืดมันคือมืดมาแท้แล้วนะ จะขี่รอดบ่พี่น้องฝน ฝนมาแล้วฝนมาแล้ว ทางน้ำขาดพี่น้อง ปักมองน้ำขาดเลยนะมองมอง เขาปล่อยน้ำหากันนี่แหละ ถ้าเป็นยังไงก็ทำมาลุ้น น้ำกัน ย้ำยำ คือบ่คือ คันบ่ได้ก็ถือว่าเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้อง ได้โตสองโตก็ถือว่าได้แล้วล่ะครับถือว่าหมานแล้ว คือหาดินบ่พอ หาดินบ่พอบัดนี้ปักเตะแล้วบัดนี้ หาดินบ่พอ นะมัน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  โอ้น้ำคือใสเลยล่ะพี่น้อง ใสติงลิง ใสติงลิง เออบัดนี้ เสียงฟ้าห้องพี่น้อง อ่าโอเคครับ ผมก็สิขอถ่ายให้เบิ่งแค่นี้ก่อนนะครับตอนใส่ เดี๋ยวมันสิบ่แล้วครับฝนสิตกก่อนถามมาลุ้นน้ำกันอีกเทื่อนึงตอนยามครับผม ไป โอ้ เมื่อยเลยพี่น้องกว่าจะใส่แล้ว ก็เดี๋ยว นั่งจักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะพาไปยามครับแต่บางหันผมเหมือนผมได้ยินเสียงเสียงปลาตีน้ำตามๆแล้ว ผมว่าน่าจะติดเบ็ดแล้วล่ะ แต่เดี๋ยวกินน้ำจัก อึกสองอึกก่อนจังไป บ่ไหวพี่น้อง โอ้ก็จะใส่แล้วว่าหันก็แล่นหนีฝนว่าซั่นฝนฝนมาหน่อยนึง แต่บ่ตกแห้งดอกพอลิ้นๆนี่แหละ โอเคพี่น้องเดี๋ยวผมกินน้ำก่อนเดี๋ยวจะพาไปไปยามน้ำกัน ไปเบิ่งกันไปลุ้นน้ำกันครับผมว่าสิได้บ่ได้ครับ โอเคพี่น้องเดี๋ยวพามายามเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงตีน้ำที่แถวนี้แล้วเดี๋ยวผมมาเบิ่งก่อน โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับ เห็นคันเบ็ดบ่ครับ โอ้ครับครับคักแล้วคักแล้ว อยู่บ่อยู่เดี๋ยวมาลุ้นกันครับแต่ว่ามันดึงอยู่เด้ โอเคพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งก่อน เดี๋ยวผมไปปลดก่อนครับ โอเคพี่น้องเบิ่งก่อนอยู่บ่ โอ้อยู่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 ครับอยู่ครับอยู่ อุ้ยอุ้ยหลุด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  โอ้หมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วหมานแล้ว ผมลืมเอาไฟมาครับ มันอยู่ในรถ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปเอา ไฟหัวกล้องไฟส่องหมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วพี่น้องหมานแล้วตัวหนึ่งแล้ว เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงสวบอยู่ โอ้พี่น้อง ตีครับตี มันตีอยู่ครับ เบ็ดลอยเลย โอเคครับเดี๋ยวเกี่ยวเหยื่อก่อนครับ โอ้ยังครับยังยัง ยังครับยัง โอ้พี่น้องเห็นบ่ครับเห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ อืมเป็นไดนอนี่ คือหมูพักแท้ โอ้ ได้ครับได้ครับได้ครับพี่น้องได้ครับ เฉียดหลุดมือเฉียดหลุดมือเฉียดหลุดมือ ไปพี่น้องไป โอเคพี่น้องมาเบิ่ง เบ็ดหัก หรือเปล่า โอ้บ่หักครับเหลือแต่หัว โอเคพี่น้องเดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ โอ้พี่น้องเบิ่ง อยู่บ่ครับ อยู่บ่พี่น้องว่าอยู่บ่เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับ อยู่บ่เนาะพี่น้อง บ่อยู่ บ่อยู่อีกแล้วครับ ผมย่างยามไปแล้วตอนนี้ผมกำลังกลับ เสียดายเลย หลุดหลายคันแล้วพี่น้อง อืมเสียดายเสียดาย โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยแล้วครับ หลายรอบแล้วครับตัวนี้ ปลากำลังพอปนครับ โอเคครับพี่น้องผมขอปลดปลาก่อนนะครับ โอเคพี่น้องเมื่อกี้นั่งพักครับได้ยินเสียงปลาดิ้นได้ยังเอาเบิง คันเกือบจมน้ำครับ โอ้ดิ้นอยู่ครับดิ้นอยู่ ไปเดี๋ยวผมเอาให้เบิ้งครับ อ่า เอาให้เบิ้งพี่น้องให้เบิ้ง มันเป็นยังไงดิ โอ้โตโตโตงามอยู่ หลุดเดี๋ยวหลุดอย่าหลุด เอ๊ะพี่น้อง นี่ครับโอ้ ตัวตรงอยู่ครับตัวตรงอยู่หมานแล้วครับหมานแล้วหมานหมาน เชครับมายามน้ำพีเพิ่น มาเจอคันหนึ่ง เบ็ดงอเลยครับ อยู่บ่อยู่ มารุ่นอีกเจ้าหนึ่ง ว้า รายการนั้นนี่ก็คือผมจะเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วนะครับ หมานอีกแล้วหมานอีกแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งของพี่เพิ่นก่อนเดี๋ยวจะกลับไปเบิ่งของผมครับ แต่คือบ่แล้วของผม หมูบอีกแล้วครับหมูบอีกแล้วสันว่า อยู่ปะ โอ้ บักบึกวะบักบึกวะ อ่า
อืมไม่ไงดอก
ปนแสบปนแสบซ้ำนี่
ปนบูด
<laughs> ปนบูด
โอ้กินลึกแท้บัด เสียดวงเบ็ดทอดออกทางเสีย
ปนแสบปนแสบ
อือกินลึกแท้
โอเคครับเดี๋ยวปลดกันก่อนครับ โอเคครับพี่น้องตอนนี้ก็ เก็บเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวสิกลับบ้านแล้วครับ ครับได้บ่หลายแล้วครับได้อยู่ประมาณสัก ห้าหกตัวครับ ตัวก็ สีคล้ายๆแน่อยู่ได้เนี่ย โอเคครับพี่น้อง ก็คันผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมนำด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ